สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog PP125 ก็ Merry Christmas กันแล้ว จะปีใหม่แล้ว ปีหน้า เห็นแม่นพูดถึงก่อนหน้านี้ในคลิปวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเรื่องของ resolution ของปีนี้ ก็แม่นก็ทำไป ของเกมก็ไม่ขอพูดแล้วกัน ขอพูดเกริ่นๆว่าของปีหน้าอยู่ ตอนนี้กำลังตั้ง resolution อยู่ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยคือการเที่ยวคนเดียวหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อย การเที่ยวคนเดียวตอนนี้กำลังสนใจเป็นอย่างมาก มันมีสรรพคุณที่คนหลายคนเคลมสารพัดอย่างเวอร์มาก ก็ตั้งแต่แล้วจะเห็นโลกเปลี่ยนไป แล้วจะเห็นโลกมากขึ้น แล้วจะเจอคนนู้นจะเจอคนนี้ ว่ากันไป แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่เกมหวังจากการเที่ยวคนเดียวคืออะไร เกมทั้งชีวิตนี้เกมไม่เคยเที่ยวทางไกลคนเดียวเลย ซึ่งเกมมีความรู้สึกว่ามันรู้สึกเหมือนกับตัวเองยังขาดอะไรบางอย่าง ก็เลยจะตั้งขึ้นมาเป็น New Year Resolution ในปีหน้าว่าต้องลองออกเที่ยวคนเดียวดูนะ ลองไปดูอาจจะเป็นที่ใกล้ๆอย่างแบบต่างจังหวัด หรืออาจจะเป็นประเทศใกล้ๆแถวนี้ เพื่อลองดูก่อนว่าตัวเองถูกจริตหรือเปล่า ไม่งั้นมันก็ไปไกลๆไปยาวๆ กลัวว่าจะเฟลแล้วกลายเป็นขยดขยาดไปเลย <laughs> ลองเทสกันก่อน ตอนนี้ที่คิดไว้คร่าวๆอะครับ อาจจะเป็นไปเที่ยวพม่าไม่ก็ลาว แต่ยังไงเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่าจะไปเมื่อไหร่ยังไง เพราะว่าการเที่ยวคนเดียวเนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีอันตรายค่อนข้างเยอะ รวมไปจนถึงเรื่องของความไม่ปลอดภัย รวมถึงเรื่องของความท้าทายด้วย มันมีกลิ่นอายมีเสน่ห์ของมัน หลายๆคนคงชอบเที่ยวที่แบบมีคนเตรียมตัวมาให้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องเที่ยวคนเดียวเราต้องประหยัดเราต้องทำยังไง อันนี้เกก็อยากจะลองเจอดูเหมือนกัน ยังไงปีหน้าเนี่ยถ้าจะได้ไปเที่ยวคนเดียวแล้วเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอมาฝากนะ วันนี้เกก็ต้องไปก่อนละ ก็เอามาฝากแค่นี้เพราะว่า <laughs> ตรงๆก็คือไม่มีอะไร <laughs> ยังไงก็สุขสันต์ปีใหม่นะครับ ก็อะไรที่ผ่านมาแล้วแล้วยังไม่ได้ทำให้สำเร็จก็ปีหน้าก็ตั้งเป้ากันใหม่ รวมไปจนถึงเรื่องของการหาช่องทางการอ่านหนังสือเยอะๆการอะไรก็ตามที่พัฒนาตัวเอง ชีวิตมันก็จะได้ไม่หยุดนิ่งและไม่น่าเบื่อ วันนี้แกต้องไปแล้ว พรุ่งนี้ไงเจอกับเม่นได้ ก็เท่านี้แหละ บ๊ายบาย